ช่วงโอกาสนี้เวลาที่ท่านรอได้มาถึงแล้ว ขอพาท่านผู้ชมพบและสัมผัสพระเอกผู้นำทีมครับ มาตรฐานลูกทุ่งลิเกไทย สิงห์สวายหลานชายแสวงครับช่วงนี้
ตามคำขอของคุณพี่ไพศาลนะครับท่านเจ้าภาพเมื่องานที่แล้ว
อ๋อครับผม
เลยมาขอให้สวายร้องเพลงคนหนักโลกให้ฟังหน่อย จัดให้ตามคำขอครับคนหนักโลก
ผลงานเพลงนี้ ทรงคุณค่าผลงานเพลงหนึ่งครับคนหนักโลก คุณพี่ขอมาเดี๋ยวสวายจัดให้ครับ พบเลยครับพระเอกสวาย หรือสิงห์สวาย
มองโลกแล้วใจห่อเหี่ยว มันมีแต่เราคน เดียวเดินเดียวอยู่ใน โลกกว้าง คนล้นแน่น ถนนหนทาง เราสิเหมือนเดินห่าง อยู่ยังป่าเขา เขียว เลี้ยวหาใคร เป็นเพื่อนสักคน เหมือนเสาะหา เข็มหล่น จมอยู่ในคลอง น้ำเชี่ยว
ขอเสียงปรบมือให้กับสิงห์สวายสักครั้งได้ไหมครับ โอ้โหขอบคุณมากครับ
รักขาดเงินตัวเดียว รักขาดเงินตัวเดียว คงเหี่ยวหมดหวัง สิ้นกัน จนเงิน ไม่จนน้ำใจ สุดเล่ สุดเลี้ยวหาใคร ที่มาเป็นเพื่อนปลอบวัน เห็น มี เพียงแต่เงาเท่านั้น ไม่เคยทอดทิ้งสักวัน นั่งกินน้ำตา กับรัก มอง ตึกโตเสียดยอดระฟัง แต่เราเหมือนกอยา ศพหน้ากอดดินซึมเศร้า โลกนี้ มันไม่ใช่โลกของเรา อยู่หนักโลกเสียงเปล่า เศร้า ไม่มีสุขเลย
ปรบมืออีกสักครั้งครับให้กับพระเอกสิงห์สวายหลานชายแสวงครับผลงานเพลงที่มอบให้กับขอมาครับหนักคนหนักโลกนะฮะเพลงนี้ หลายๆท่านอายุ50ขึ้นไปจะจำเพลงนี้ได้ดีครับ มอบให้ท่านที่ขอมานะฮะ จากพระเอกผู้นำทีมครับ สิงห์สวายหลานชายแสวง
ออกแล้วสวาย หลานชายแสวง นักอารมณ์ไฟแรง ดาวรุ่ง ออกแล้วไม่ไหว หลานชายแสวง นักร้องไฟแรงดาวรุ่ง ขอบคุณมาก จำได้จำได้จำน้องเพลงนี้ได้
อ๋อ พี่เขาบอกจำได้ไหม
ไอ้วาย นักแสดงมีอาแสวงพดุง ไอ้วาย นักแสดงมีแสวงพดุง โด่งดัง จนสะดุ้งพระสะเดา ขอบคุณพี่สาวขอบคุณครับผม แม่คุณแม่ทูลหัว ใจดีกันทั้งบ้านเลย
นั่นน่ะสิ ใจดีทั้งบ้าน
อ๋อเขาจะหนองหม้อแกง อะไรนะ ดอกบัวแดง โอเคได้กระทายกระโดด
อ๋อ ผลงานเพลงดอกบัวแดงนะบัวแดงนะจะบอกว่า
สุขล้ำสำราญ ในงานครบรอบ สุขล้ำสำราญ ในงานครบรอบ ลูกพ่อสนอ รวมกอบรวมกัน ส่งบุญถวาย ให้แม่บุญปลูกในสวรรค์ให้สิ้นทุกข์สุขสันต์ไม่มีเศร้า แม่ปลูกชาตินี้ แม่มีบุญน้อย พ่อสนอ พ่อจะคอยชาติหน้า บุญมีชาติใหม่ และขอให้กลับมา อยู่ร่วมชายคาเรือนเขา ขอบคุณพี่เสน่ห์ ขอบคุณเจเนน ขอบคุณ พี่เสน่ห์อวยพรให้เจเนน และขอให้รวย แน่นๆเถิดนั้น เดี๋ยวผมหาชื่อแป๊บนึง ลืมมาออกไปจริงๆด้วย ขอบคุณ พี่เสน่ห์ขอบใจเจแนน และขอพี่รวย แน่นๆและกันเถิดนั้น อยากเห็นหน้าพี่น้อย อยากได้แบงค์ร้อยเจนัน
โอ้โห
สวายไหว้ท่านกราบเท้า
เอาสอนนอหมดเลย
อีกคนขยัน ผู้จัดการวิริยะ
มา
บุรุษสุดขยันผู้จัดการ วิริยะ ขอบคุณ ด้วยนะเสียหนึ่ง เสียหนึ่งเศรษฐี คนละที่ใจถึง เสียหนึ่งเศรษฐี และคนละที่ใจถึง เสีย รางวัลสัก1,000ก็คงจะไม่หนาว โอ้เสียหนึ่งมาเองเลย
โอ้ไหนเป็นหนึ่งคนไหน
โอ้กราบขอบคุณ นี่แหละ
อ๋อ
รวยใจดีเศรษฐีใจบุญคนรวยโอ้โหขอบคุณครับผม
ยังหนุ่มอยู่เลย โอ้
โอ้ขอบคุณมาก
ครับโอ้โอ้
ๆโอ้เสียหนึ่งนี่เจ้าของท่านโอ้ได้ครับโอ้ กี่ร้อยครับ500 เนาะ
โอ้โห 500
เอาขอเสียงประเมินกับเสียหนึ่งหน่อยเลย
เสียหนึ่งให้500 บาทขอประกาศขอบคุณครับ
เสียหนึ่งยังติดผมไปอีก500นะ
ใจถึงพึ่งได้คือเสียหนึ่งนี่โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณ
นี่คือ
พ่อสนอเนาะ
พ่อสนอ
โอ้พ่อสนอโอ้พ่อยังหนุ่มพ่อใส่ทองเส้นเบลเริ่มเลยพ่อ
นี่ โอ้ มองตรงท้องแล้ว
พ่
ชีวิต
ออย่าเพิ่งมีเมียใหม่นะพ่อ
<laughs> ทำไมล่ะ
นางเอกก็ผมเป็นไม้หลายตัวเลยพ่อ
พิจารณาได้ฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณสอง
ไม่ต่ำไม่เตี้ย ว่ายไปถึงเสียต่ำ ไม่ต่ำไม่เตี้ย ขอบพระคุณเสียต่ำทั้งคู่ คูณคำควงแขน ทั้งเสียเบี้ยว เจเอ กราบเจแอน คนดีที่มีแฟนคอยเฝ้า มีหลายคนเลย ขอบคุณโอ้โหมาอีกแล้ว
นี่คือ
อันนี้น่าจะเป็นเศรษฐี มาจาก ราชบุรีใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
โอ้โห เศรษฐีราชบุรีฮะ
สวายคารวะ
ไหนฮะเนี่ย
และขอ อภิวาท นี่เศรษฐี จากราชบุรี
โอ้โห
และเจโบอยู่ที่ไหน เสียเก่งอยู่คนใดแล้วนี่
เออ
ผมฝากให้เราไปที่อาแถบเท้า
เออเจโบเสียเก่ง มาเปล่า หลบฝนอยู่เปล่า
ว่าไอไปถึงเสียเก่งและผมเองขอกราบ ว่าไอเจ๊จุกไปด้วยนะครับนะจอมควัน
เจ๊จุ๊บ
ว่าเสียเก่งใช่ไหมเนี่ย ผมเองขอกราบ ขอบคุณเสียเก่ง
เสียเก่ง
แม้เดินมาเองต้องกราบ
อ๋อเสียเก่ง
ไหวเจ๊จุกด้วยนะครับนะจอมควัน
เอาเจ๊จุ๊บมาเปล่า
แม่จังหวะเอาน้ำมาให้พอดีเลย
เอ
โอ้
อ
ขอบคุณครับ
เอาเงินไปซื้อเป๊ปซี่ดีที่สุด
และหันมาร้อง มาเลีย ไหวถึงเสียรัน
เลียเลยเหรอ โอ้โห
อยาก
ลงทุนเลียเลยนะ
เรียกแข้งเรียกขาไง
ได้ต้องเลีย
เลียมาผมเลียด้วยจะเลียให้เปียกเชียว
แกล้งร้องแกล้งเลีย ไหวถึงเสียรัน
เออ
ยืมเงิน สักล้านได้ไหมเล่า
โอ้โห
หน่อยเดียว
ร้านเดียวใช่ไหม
อีกคนจะวาดไม่ขาดต้องไหว
เออ
อ่าฮะ
แต่ก็อยากจะลองใจเสียแจ็ค
โอ้โหหลายคนเลย
เสียแจ็คเอ่ยชื่อไป รางวัลไม่ให้ก็แปลก
เออ
เอ๊ะนี่พ่อร้องพ่อจะแปลกกันหรือเปล่า
ไม่แปลกหรอก แต่เสียแจ๊คเขาเพิ่งเลิกกับคนจ๊ะนะ
เออแจ็คไหนของมึงเนี่ย
ไม่ใช่เจ๊ธนพลโอ้
ไม่ใช่เหรอ
เออ คนละแจ็คกัน
โอ้หวัดดีครับผม
เปรี้ยวนะโอ้ขอบคุณครับพี่เอขอบคุณ
นี่เสียแจ็ค
นี่ผมไหว้กดดันขนาดนี้ยังไม่สะทกสะท้านเหรอครับ ไม่เป็นไรผมจะกดดันไปเรื่อยๆเน่
เป็นไง
มาคือกลางๆมา70
130เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ว่าไอเจโอ เสียอ้น อีกคนก็เจอี
โอ้โ
โอ้โห
คนดีมีสิทธิ์มีเส้น
ห อ่าฮะ
เจอีเจอีเจ
เยอะเลยละ
อ้น
อยากเห็นแม่งอีกสักใบ
ใคร
จากน้ำใจเสียเบน
ใครอ่ะ
อ๋อ
คนดีคนเด่นเสด็จสะเดา
โอ้โหเสียเบนซ์
ชื่อก็3 ล้านขึ้นแล้วอ่ะ
ทำไมล่ะ
เสียเบรเลนน่ะ
อ๋อเหมือนรถเบนซ์ราคาสูง
โอ้เสียเบนมาให้โฟกเต่าอย่างผมสัก200ครับ
โอ้เสียโฟก หลังเต่า
ว่าไอเสียแจง
เออ
เจ๊แจว
เจ๊เจว
เจ๊แจ๋วเจ๊แจ๋ว
ไปเปลี่ยนชื่อเงี้ยใครชื่อโอ้ขอบคุณเจ๊เจว ก็ใช่ไงป้าเจว
พี่แจ๋วพี่แจ๋วเจ๊แจ๋ว
ป้าเจว
ว่าไอเสียแจง เจ๊แจว น้ำใจเขาแจมเจง
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหรางวัลนี้ต้องขอบคุณมากเจ้าภาพเยอะ
ขอบคุณครับ จ้องตากันแล้ว
เออ
ยิ้มให้กันแล้ว
เออ
ไม่เห็นมีวิวเลย
เออไม่เปิดเผย
ว่าไอเสียแจงเจ๊แจว
ใช
น้ำใจเขาแจมเจง
่ มา
ทั้งเสียในเสียเน่งเจ๊เก่งเจ๊ไก่
โอ้โหเยอะจังวะเนี่ยฮะ
โอ้โห
เยอะเลยละ นี่เจ๊อะไรจ๊ะ
เจ๊อะไรจ๊ะ
เจ๊โอนะจ๊ะโอขอบคุณเจ๊โอ
เจ๊โอเหรอ
เจ๊โอจ๋าคนนี้ร้องนะจ๊ะคนนี้ไม่ได้ร้อง
<laughs>
นี่ใครจ๊ะ
เจ๊อะไรเอ่ย
ป้าแจ้วป้าแจ้ว
พี่แจ้วเจ๊แจ้วโอ้โห
โอ้ป้าแจ้วลุงแจงไม่มาไง
เนี่ยแม่
มาแล้วไม่ลุกล่ะ
ลุก
อ๋อเมาขาอ่อน ขอบคุณครับ
ไหวเสียแจงเจ๊แจวน้ำใจเขาแจ่มเจงนั้น ไหวทั้งเสียเน่งเสียใน
โอ้โหมีหลายเสีย
เจ๊เก่งเจ๊เก๋ ลิเกปล่อยไก่
ฮะ ขอบคุณครับอะไรนะ ครับผมขอบพระคุณแม่คุณแม่ทุนหัว ขอบพระคุณแม่บัวบางใบแม่ใจดีดี แล้วเจ๊จ๋าเมื่อกี้คนนี้ร้องนะจ๊ะ
ขอให้สุขของใสไม่เศร้า
ครับผม
อีกทั้งเสียคนขยัน
ชื่อ
ชื่อปัญญา อีกคน ก็มา ชื่อดาบหมู
ดาบหมู
ดาบหมูมาจากท่าเสาบ้านเราโพทะเล
โอ้โหมาไกลซะด้วย
มาได้เมียที่นี่ด้วย
แหมจะชื่อ
ครับ
ดาบหมู
ไหวคนขยันนั้น เสียปัญญา แถมคืนนี้มีมาท่านดาบหมู
อยากจะเห็นจังเนี่ย ชื่อไม่เยอะอะไรขนาดนี้นะฮะไม่นี่ยกมาทั้งสำมะโนครัวเลยปะครับเนี่ย
เจประชิดคงยังนั่งดูอยู่
เจ๊ประชิด
เจประชิดเขาคงยัง นั่งดูอยู่
ครับ
เสียหนึ่งให้รวยให้รู้หล่อเรา
เจ๊ประชิดรีบมากระชับนะฮะ
ให้เสียหนึ่งช่วงโชด ขอให้สดให้ชื่น ปึงปัง อย่างยืน ใหญ่ยาว
โอ้โหปรบมือหน่อยแล้ว ชอบอีปึงปังยังยืนใหญ่ยาวเลยเนี่ย
วันนี้ต้องบอกว่าเจ้าภาพเยอะนะใจดีทุกท่านเสียเลยรวยกันเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลย ไปดี